ได้ตะลุยดูสถานที่สำคัญในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปบางส่วนแล้ว พี่โต๊ดและพี่แป้งก็ขอพักเหนื่อย ไปตากแอร์เย็นๆ พร้อมพบกับพี่ๆ Freshie Boy and Girl ประจำคณะบริหารธุรกิจกันซะเลย งานนี้เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะพี่ๆทั้งสองคนเป็นดาราทั้งคู่เลยล่ะครับ
เขาบอกมหาลัยเกษตรนี้ไม่มีดาวที่นี่ติดดินมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่ๆ Freshie Boy and Girl เป็นยังไงอ่ะให้แนะนำตัว
สวัสดีครับ เจดครับ อยู่คณะบริหารธุรกิจภาควิชาการเงินครับ
สวัสดีค่ะมีนค่ะบริหารธุรกิจการตลาดค่ะ
ทันทีที่ได้เจอหน้าน้องๆ พี่เจดและพี่มีนก็รีบถามถึงคะแนน GAT PAT เพื่อประเมินโอกาสติดทันที แต่พอได้ยินคะแนนเท่านั้นแหละ พี่เจดและพี่มีนในฐานะเด็กแอดมิชชั่น 53 รุ่นผ้าปูโต๊ะ ถึงกับอินจัดออกอาการของขึ้น หลุดวาทะเด็ดแบบไม่แคร์สื่อออกมาทันที เราไปตามฟังจากคลิปต่อไปนี้กันเลยครับ
ผมจะด่า
ทำข้อสอบไป
ผมจะด่าคนออกข้อสอบเขาออกแบบ
ไป
อะไรอ่ะสีแห่งความรักอ่ะ
เออสี
สีแดงสีชมพูสีดำ
อืม
สรุปมันตอบสีแดงมั้ย
คือความรู้สึกเหมือนความคิดเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะพี่ต่างคนมันก็ต่างมุมมองมันก็ยังแบบตอบไปเอ้าแล้วคนอื่นเขาคิดไม่เหมือนเราแล้วสรุปมันตอบอะไรมันจะแบบมีจุดตายตัวเราต้องตอบแบบนี้ทั้งที่เราไม่ได้คิดแบบเนี้ยเออก็แบบทำข้อสอบไปก็แบบเอ๊ะเออ
ใช่ครับ ผมว่าปีนี้เนี่ยมันน่าจะปรับ
น่าจะแบบ
ให้ดีขึ้นเพราะว่า บางอย่างที่ผมเข้าไปสอบผมก็ไม่ได้เรียนมาผมก็อ่านหนังสือผมก็ไม่เจอแบบว่า ไอ้อะไรนะ สุดสาครควรใส่ชุดอะไร อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้แบบก็อยู่ที่ภาคครับ แล้วแต่ภาค
แต่เห็นปีนี้มันก็คะแนนแกดมันก็ขึ้นไม่ใช่เหรอพี่ถามจากน้องๆ
เฟอร์มากขึ้นเลยเนาะ
เออเห็นแบบตัวไหน250
เบอร์
up ทั้งนั้นเลยตอนนั้นคือแบบตอนรุ่นพี่นะ250ขึ้นเนี่ยโหโคตรเจ๋งอะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้รู้สึกแบบเยอะมากก็เลยแบบเออเราก็เลยแบบ คิดว่าน่าจะคะแนนมันน่าจะสูงขึ้นอีกบ้างคะเพราะแบบดูจากแนวโน้มคะแนนแบบถามน้องๆที่โรงเรียนมาอีกที ใช่แบบขนาดน้องได้เท่าไหร่นะ260น้องเขายังเครียดเลยมีรู้สึกแบบเยอะจะตายอยู่แล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
คนออกข้อสอบอ่ะ เหมือนกับเขาใจร้ายปะเหมือนกับ เขาออกกว้างกว้างมากแล้วคือไม่มีทางที่เด็กคนนึงอ่ะจะอ่านแล้วมันครอบคลุมทั้งหมด ก็คือสังคมน้องก็อ่านอ่านไปเรื่อยๆพยายามจำเข้าไปแต่ว่าพี่ว่าเลข ไทยอย่างเงี้ยต้องเก็บให้ได้อังกฤษใครเก่งก็โชคดีไป
คิดว่าอันไหนที่เราถนัดเนี้ยเราทำให้ดีๆไปให้มันสูงเลยแบบมันเป็นตัวดึงเงี้ยถ้าเราแบบอ่านทุกวิชาทุกวิชามันจะได้แบบเหมือนแบบเฉลี่ยกันไปจนแบบมันอาจจะแบบพลาดหมดเงี้ยเอาที่เราแบบรู้สึกว่าเรามั่นใจเราแบบเราเก่งอะไรเงี้ยเอาให้มันแบบให้มันดีไปเลยก็เหมือนสังตอนนั้นนี่ก็ดูคณิตแล้วก็พวกสังคมนั้นที่พี่ สอบที่มันจะแบบว่าอะไรนะที่มันจะถูกหลายข้อใช่ป่ะโอ้นั้นมันร้ายมากจริงๆคือแบบอ่านอ่านไปเราก็แบบต้องนั่งคือนั่งนั่งเครียดกับข้อหนึ่งนานมากมาแบบข้อนี้มันก็ใช่เปล่าวะคือแบบมันจะคุ้นๆอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่ต้องแบบสังคมเนี้ยมันคือมันกว้างจริงๆอ่ะเอออ่านที่เราแบบรู้สึกว่าเราแบบเออมั่นใจก็พอว่าให้มันเอาให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ตอนแรกจะไม่อ่านเลยละก็เอ้ยอ่านเก็บไว้หน่อยก็ดีนะอะไรอย่างนี้ก็เลยทิ้ง เลขไปเพราะว่ามันจะเสียเวลากับเลขใช่ป่ะก็เลยไปเก็บไทยกับสังคมอ่านแค่สองวิชาแล้วก็แบบอย่างที่พี่มีนบอกค่ะว่าพอเราเลือกตัวที่เราจะให้ความสนใจกับมันอะเราจะทำมันได้ดีอะเออแล้วก็มันก็ผลก็ออกมาดีจริงๆอย่างภาษาไทยได้78นะ ก็คือแบบว่าอ่านถามว่าอ่านตัวหนังสือไหมไม่อ่านอ่านแค่ข้อสอบเก่า คือข้อสอบเก่ามันช่วยเราขนาดอย่างมหาลัยมันก็ยังช่วยค่ะ
ภาษาอังกฤษวิชาภาษาอังกฤษน้องจะต้องเรียนสำหรับคณะบริหารนะครับน้องต้องเรียนภาษาอังกฤษ4ตัว แต่ถ้าคะแนนน้องคะแนนอะไรนะ GAT
ครับเอ้ย
พื้นฐานโอเน็ต
โอเน็ต
คะแนนโอเน็ตนะถ้าคะแนนน้องถึงในระดับที่เขากำหนดไว้เนี่ยน้องก็จะผ่านอิงหนึ่งไปไม่ต้องเรียน ถ้าเกินอีกก็ผ่านอิงสองถ้าเก่งเทพจริงๆก็จะผ่านอิงสามไปเลยก็คือน้องสามารถข้ามภาษาอังกฤษ ไปได้3ตัวก็คือเขาจะให้หน่วยกิตน้องฟรีๆเลยวิชาละ3หน่วยโดยไม่ต้องเรียนถ้าเกิดว่าคะแนนน้องถึงนะ
จะตัดที่ 50 50
50 70 ถ้า 30อิงหนึ่งเนาะประมาณ50อิงสอง
30ต่ำกว่า30อิงหนึ่งแล้วก็ข้ามถ้าเกิดแกน50ไป
ใช่อย่างพี่เจพี่มีเนี่ยเรียนอิงหนึ่ง เราเรียนอิงเท่าไหร่กัน
อิงสาม
อิงสาม
สอง
อิงสอง
ผ่านมาแล้วนะ
ยิ่งพูดก็ยิ่งสนุกยิ่งคึกคัก พี่ๆทั้ง 4 คนก็เลยจัดให้แบบต่อเนื่อง รีบพานายเบนซ์ and the gang ไปลองเรียนวิชาของคณะบริหารธุรกิจ ร่วมกับพี่ๆแบบจริงๆซะเลย คณะบริหารธุรกิจเป็นหนึ่งใน 16 คณะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดสอนใน 5 สาขาวิชาได้แก่ สาขาการบัญชี การตลาด การเงิน การจัดการ และการจัดการการผลิต โดยน้องๆที่สนใจอยากเรียนคณะนี้ สามารถสอบแข่งขันมาได้ใน 3 ช่องทางด้วยกัน นั่นก็คือ 1. โควต้านักกีฬา 2. โควต้าพิเศษท้องถิ่น 30 จังหวัด และ 3. แอดมิชชั่นกลางนั่นเอง โดยในแต่ละปีจะเปิดสอนทั้งภาคปกติและภาคพิเศษ และจะรับเฉพาะนักเรียนสายวิทย์คณิต และศิลป์คำนวณเท่านั้นครับ นอกจากการเรียนที่เป๊ะจนรุ่นพี่ติด F ไปหลายตัวแล้ว คณะบริหารธุรกิจม.เกษตร ก็ยังมีกิจกรรมที่เด็ดไม่แพ้กัน อย่างภาพที่กำลังเห็นต่อไปนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งของที่เตรียมไปช่วยเหลือน้ำท่วมหรือเปล่า แต่แท้ที่จริงแล้ว มันคือสมบัติตำราที่พี่รหัสกำลังส่งมอบให้กับทายาทน้องรหัสนั่นเอง
เนี่ยจะเขียนชื่อไว้ เขียนคณะ เขียนชื่อพี่แล้วก็เขียนชื่อน้อง ก็คือว่า ที่รหัสของน้องแต่ละคนเนี่ยจะเอาหนังสือมาให้น้อง ของฟรีครับผม จะให้แบบต่อทอดลงมาเหมือนกับ ที่เรามีหนังสือชุดหนึ่ง น้องรหัสเขามีชุดหนึ่ง ก็รวมกันเป็นสองก็รวมกันรวมกันรวมกันไปเรื่อยๆแต่ผมไม่รู้ว่าพอถ้ารวมสมมติรวมกันไปนานๆเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้คือเยอะมากครับ แล้วก็มันอาจจะเยอะกว่านี้คือถ้าเกิด มัน ต่อรุ่นไปเรื่อยๆเนี่ยหนังสือมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มีให้ดูอะไรดีๆครับมีการหยิบผิดด้วย หยิบผิดแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับผม
ในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา